สวัสดีครับมาดูว่าลุงเอกใช้พัดลมอะไรบ้างครับ นี่ครับ อันนี้ก็ฮาตาริอันนี้แหละครับ เนี่ยฮาตารินะครับ ไปดูอีกซิ พัดลมลุงเอกเนี่ยจะมีประมาณ 3-4 เครื่องครับ นี่ครับอันนี้ก็ฮาตาริ ข้างหลังมีอีกอยู่ครับไปเบิ่งก่อน ไปดูครับ อ๋อ บ้านหลังนี้มี3เครื่องนะครับ พัดลมฮาตาริทั้ง3เครื่อง นี่ครับ1 2 3ครับ3เครื่องฮาตาริทั้ง3เครื่อง ข้างหน้าไม่มีแล้ว สรุปครับลุงเอกมีพัดลมฮาตาริ3เครื่องครับ